สวัสดีครับ เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนเขาถึงชอบแมวมากมายขนาดนั้น รู้สึกว่าแมวเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในสายตาของพวกเขา ถึงขั้นที่ปวารณาตัวเองเป็นทาสแมวเลยทีเดียวนะครับ คอยดูแลเลี้ยงดูประคบประหงมเล่นด้วยเอาอาหารมาให้ทุกอย่างเลยทีเดียว เพื่อให้แมวของตัวเองมีความสุขมากที่สุด จริงๆแล้วมันมีคำอธิบายเชิงจิตวิทยาเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมบางคนเขาถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ การที่บางคนเนี่ยเขาชอบแมวมากๆถึงขั้นที่เรียกตัวเองว่าเป็นทาสแมว หลายคนก็คงจะได้ยินศัพท์คำนี้เป็นประจำนะครับ และหลายคนก็คงจะอินกับคำนี้ บางคนเป็นทาสแมวอยู่ด้วย เลี้ยงแมวอยู่ บางคนไม่ได้เลี้ยงแต่อยากจะไปเล่นด้วยนะครับ บางคนก็รู้สึกตรงกันข้าม ไม่อิน ไม่ชอบ ฉันไม่ชอบแมว ฉันเกลียดแมว ฉันรู้สึกว่ามันไม่น่ารัก บางคนกลัวแมวซะด้วยซ้ำไปนะครับทำไมมันเป็นแบบนั้น เรื่องราวเรื่องนี้ครับต้องย้อนไปในอดีต มีนักสัตววิทยาชาวออสเตรียคนหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่าคอนราด ลอเรนซ์นะครับ เขาเนี่ย มีการคิดค้นทฤษฎีมาหลากหลาย และเขาเป็นคนที่ได้รางวัลโนเบลในสายการแพทย์แล้วก็สรีรวิทยาด้วยนะครับ สมัยก่อนถ้าเราบอกชื่อคนนี้ไปเนี่ย ถ้าคนที่อยู่ในวงการจะรู้จักนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยถึงแม้จะไม่เคยได้ยินคำว่า คอนราด ลอเรนซ์แต่ทุกคนน่าจะเคยรู้จักกับพฤติกรรมบางอย่าง ของลูกเป็ด แล้วก็ลูกห่าน เคยได้ยินไหมครับว่าเป็ดกับห่านพวกนี้เวลามันฟักออกมาจากไข่ ถ้ามันเห็นอะไรเป็นสิ่งแรก มันจะคิดว่านั่นน่ะ คือพ่อแม่มัน แล้วก็จะตามตลอดเวลา คุ้นๆใช่ไหมครับ บางคนเคยดูหนัง บางคนเคยเห็นสารคดี บางคนก็เคยรู้มาจากไหนก็ไม่รู้มีคนเล่าให้ฟัง นะครับ พฤติกรรมนี้เรียกว่า imprinting นะครับ ซึ่งถูกค้นพบและบรรยายไว้โดยคุณคอนราด ลอเรนซ์นี่แหละ นะครับเขารู้จักพฤติกรรมนี้ในประมาณปี 1935 นะครับ และต่อมา เขายังคงมีการค้นพบอะไรต่างๆ เกี่ยวข้องกับพฤติกรรม ของสัตว์และมนุษย์อีกมากมายเลยทีเดียว และเขาก็ยังอธิบายได้ด้วยว่าทำไมคนเราถึงชอบแมวนะครับ เขาเรียกพฤติกรรมนั้นว่า baby schema นะครับ เหตุผลที่คนชอบแมว เพราะ สิ่งที่เรียกว่า baby schema มันแปลว่าแมวเนี่ยมีลักษณะเหมือนเด็กทารกนะครับ การที่มีลักษณะเหมือนเด็กทารกเนี่ยมันจะทำให้คนที่มองเห็นรู้สึกอยากปกป้อง นะครับลักษณะอะไรของเด็กทารกที่ทำให้คนรู้สึกอยากปกป้องรู้สึกว่าน่ารักเราต้องทนุถนอมปกป้องเพื่อไม่ให้เขาได้รับอันตราย แล้วรู้สึกอยากจะเข้าไปหานะครับคือลักษณะก็จะเป็นหัวกลมโตเมื่อเทียบกับตัว ตาเนี่ยจะโตๆนะครับแล้วก็จะอยู่ค่อนข้างที่จะตรงกลางของหน้านะฮะจะมีแก้มยุยๆมีหน้าผากยื่นออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเสียงแหลมเล็ก นะเสียงแหลมเล็กเนี่ยมันจะเหมือนเสียงเด็กที่ทำให้เรารู้สึกนี่ต้องปกป้องนะครับแล้วก็ผิวจะลื่นๆนะครับตัวกลมๆนี่ ลักษณะแบบนี้นี่แหละมันจะเลียนแบบเด็กทารกนะครับแล้วอันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ ถูกพัฒนาให้มีความอยู่รอดของเด็กทารกด้วยนะครับเวลาเด็กทารกเกิดมาใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาอ่อนแอเราต้องคอยปกป้องเพื่อให้เขาอยู่รอดเพราะถ้าเราทิ้งไว้ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยเขาก็จะเป็นอันตรายได้เนื่องจากเขายังปกป้องตัวเองไม่ได้นะครับและอันนี้มันไม่ใช่อธิบายได้แค่ว่าทำไมแมวถึงน่ารักนะครับเพราะแมวเนี่ยจริงๆก็มีหน้าตาประมาณเด็กทารกนั่นแหละนะครับแต่เราลองคิดดูครับลูกหมา หรือหมาที่ตาโตๆเนี่ยมันจะเป็นอันที่เราชอบตุ๊กตาตัวการ์ตูนที่ลักษณะเป็นแบบนั้นเนี่ย เราก็ชอบนะฮะหรือเคยเห็นตุ๊กตาหมีบางตัวที่ทำตาโตๆหรือสัตว์อะไรที่ทำลักษณะคล้ายเด็กทารกเนี่ยคนก็จะชอบ นะครับ อันนี้รวมไปถึงถ้าสมมุติว่าสิ่งมีชีวิตนั้นกลายไปเป็น คนตอนโต จะมีบางคนเนี่ยนะครับก็จะชอบผู้หญิงที่ตาโตๆนะครับ จิ้มลิ้มนะครับหน้าเนี่ยออกจะแก้มยุยๆนิดนึงนะครับปากเล็กๆเหมือนทารกนะครับเสียงแหลมๆเสียงน่ารักน่ารักคนก็จะชอบอยากจะไปดูแลนี่ครับคือเหตุผลหนึ่ง แล้วมันก็จะมีความแตกต่างกันด้วยว่า เด็กทารกของมนุษย์เนี่ยมันโตช้ากว่าจะกลายไปเป็น สิ่งมีชีวิตที่เดินวิ่งได้เนี่ยมันใช้เวลานานเป็นปีเลยนะฮะมันก็เลยทำให้คนเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนเด็กทารกอยู่นานเพื่อที่จะได้มีคนมาดูแล ในขณะที่สัตว์หลายอย่างเช่น ม้า แกะอะไรพวกนี้มันเกิดมาปุ๊บสักพักมันเดินได้ของมันเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้น่ารักมากมายขนาดนั้นในสายตาหลายคนแต่ว่าสิ่งมีชีวิตที่ยังคงความน่ารักแบบนั้นไว้ได้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือแมวนี่แหละ นะครับ แล้วแมวเนี่ยพอมันมีเรื่อง baby schema baby scheme เนี่ยที่ทำให้เราชอบไปเล่นกับมันแล้วเนี่ยมันเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นก็คือ นอกเหนือจากการที่มันดูน่าดูแลน่าทนุถนอมแล้วคนที่เข้าไปดูแลยังรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยได้รับรางวัลในการดูแลด้วยคือมีการหลั่งโดปามีนเข้ามาในสมองได้รับการดูแล มันชอบโดปามีนเนี่ยเป็น สารสื่อประสาทที่หลั่งออกมาเพื่อให้รางวัลตัวเองนะครับอยากดูแลอยากจะเข้าไปแล้วพอไปกอดไป ประคบประหงมอยู่ใกล้ๆนานๆเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความผูกพันนั่นก็คือออกซิโทซินนะครับซึ่งออกซิโทซินเนี่ยมันหลั่งออกมาได้ทั้งเพศชายเพศหญิงนะครับมันทำให้เกิดความผูกพันถ้าในเพศหญิงเนี่ยออกซิโทซินเนี่ย มันยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่คุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกมาใหม่ๆนอกเหนือจากทำให้เกิดความผูกพันแล้วมันยังทำให้เกิดการหลั่งน้ำนมนะครับแล้วก็มีการทำให้เกิดการบีบตัวของมดลูกได้ด้วยนะครับตัวเนี้ยนะฮะ คนเราก็เลยเห็นปุ๊บอยากเข้าไปแล้วก็ยิ่งรู้สึกดีนะครับอยากปกป้องอยากเล่นด้วยยิ่งปกป้องยิ่งเล่นด้วยยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่เสพติดนะครับ และบางคนก็จะมีพฤติกรรม ตรงกันข้ามอย่างหนึ่งเคยเห็นคนไหมครับว่าเอ้ยไอ้นี่น่ารักอยากจะเข้าไปหยิกแก้มมันสักทีนึงนะครับเห็นแมวตัวนี้น่ารักอยากจะไปขยำหัวมันเลยนะครับอยากไปบี้ดึงมันนิดนึงอันเนี้ยเราเรียกว่า cute aggressive นะครับ cute aggressive ก็คือ มันแปลว่าเรามีพฤติกรรมอะไรที่ตรงกันข้าม กับสิ่งที่เราอยากจะทำเล็กน้อยเพื่อที่จะเบรกตัวเองไม่ให้ทำมากเกินไป นะครับcute aggressive เนี่ยแหละนะฮะเหมือนถ้าเราเห็นเด็กคนหนึ่งอยากจะเข้าไปหยิกแก้มหมั่นไส้อย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นเนี่ย เป็นเพราะว่าเราพยายามเบรกตัวเองนะครับเบรกตัวเองประมาณนั้นเลยนะครับนี่ก็คือว่า เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงชอบแมวมากๆแต่เหตุผลที่คนชอบแมวมันไม่มีแค่นั้นครับ มันมีอีกอย่างหนึ่ง แมวเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถ้าใครเลี้ยงก็จะรู้วันดีคืนดีมันอยากจะเข้ามาเล่นมันก็เข้ามาคลอเคลียนะครับมาอยู่ใกล้ๆมาร้องเมียวเมียวให้เรามาลูบมันสักพักหนึ่งมันก็เดินไปอยู่ของมันหายไปไหนก็ไม่รู้ทั้งคืนไปเล่นแล้วค่อยกลับมาตอนเช้าเรียกก็ไม่มาด้วยนะครับบางคนเรียกแมวแมวมันยังไม่หันเลยมันยังทำอะไรของมันอยู่นะครับ มันมีความไม่แน่นอนอย่างนี้นะครับไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้บางคนติด มันเหมือน เราเล่นกล่องสุ่มอะนะครับสุ่มจนได้อะหรือว่าบางคนติด การเล่นกาชาปองหรือว่าพนันอะไรสักอย่างเนี่ยคือเดี๋ยวได้รางวัลเดี๋ยวไม่ได้อันนี้เราเรียกว่า variable reward นะครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้ไอ้ความเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้นี่แหละมันทำให้บางคนรู้สึกว่าอยากจะได้ ก็เลยต้องดูแลประคบประหงมกลายไปเป็นทาสแมวไปเลยเพราะว่า หวังว่าวันหนึ่งแมวจะให้รางวัลตัวเองด้วยการมาเล่นมารักมาคลอเคลีย นะครับเนี่ยมันให้บ้างไม่ให้บ้างถ้ามันให้ตลอดเราอาจจะเฉยๆแต่บางคนก็ไม่ชอบพฤติกรรมนี้ของแมว นะครับเพราะว่ามันหยิ่งจังเลยให้เล่นด้วยก็ไม่เล่นมันอะไรน่ารำคาญจังเลยเราชอบหมามากกว่าเพราะว่าหมาเนี่ยมันมาอยู่มันมาเล่นกับเราตลอดเวลาเรียกมันก็มานะครับสักพักมันก็มาอยู่ใกล้นะบางคนก็จะไม่ชอบพฤติกรรมตรงนี้แต่บางคนก็ชอบมากมันกลายไปเป็นเสพติดว่าจะต้องเล่นกับแมวนะครับนี่คือต้นกำเนิดว่าทำไมทาสแมวถึงเกิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วมันก็มีพฤติกรรมของแมวหลาย ๆ อย่างที่ดันไปตรงกับสิ่งที่มนุษย์ชอบนะครับ ถ้าใครเลี้ยงแมวเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีเสียงแมวมันครางมัน purring นะครับเสียงแบบนั้นอ่ะจะทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายเราชอบมันมารักเรานะครับ หรือพฤติกรรมที่แมวมันชอบเอาหัวมาถูอ่ะเอาหัวมาถูเอาตัวมาถูมาพันแข้งพันขานะครับ ซึ่งบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ แต่จะบอกว่าจริงๆเนี่ย พฤติกรรมแบบนั้นของแมวนะคือบางทีเนี่ย ถ้าแมวมันชอบใครมากๆ มันจะทำตัวเป็นเจ้าของมันก็เอากลิ่นของมันไปถูกับเรานี่แหละนะครับถูถูถูเสร็จปุ๊บถ้าแมวตัวอื่นมันมาใกล้เรามันจะรู้แล้วว่าไอ้คนนี้มีเจ้าของ คือแมวของเรามันจองเราไว้แล้วถ้าเราไปเล่นกับแมวตัวอื่นเดี๋ยวมันอาจจะ มีงอนได้นะครับ พฤติกรรมแบบนี้แล้วก็พฤติกรรมที่แมวมันชอบมานวดนวดหลังอ่ะเคยเห็นคลิปวิดีโอที่แมวมันมานวดนวดอย่างนี้ฮะ คือสมัยเด็กๆแมวมันเอาไว้นวดนมแม่มันเพื่อจะได้กินโตขึ้นมาถ้ามันทำพฤติกรรมอย่างนั้นมันก็แปลว่ามันชอบเรามันก็จะนวดนวดบางคนก็รู้สึกมันน่ารักดีนะ แต่บางคนก็อาจจะโชคร้ายโดนเล็บแมวไปหน่อยก็คงต้องเอาผ้าอะไรมาวางไว้นิดนึงไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ไอพฤติกรรมนวดนวดนี่เขาเรียกว่า kneading นะครับ kneading ก็คือแมวมันนวดเหมือนนวดแป้งอะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมี เรื่องของการที่แมวมันมาจ้องนะครับจ้องแล้วมันก็จ้องอยู่อย่างนั้นน่ะคือต้องบอกแมวเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันไม่ค่อยกระพริบตาอยู่แล้วนะ แต่บางทีมันก็กระพริบตาช้าๆนะครับ slow blink อย่างเงี้ยคนเราก็บางคนก็อาจจะชอบแบบนั้นส่วนบางคนก็กลัวแมวจ้องอยู่นานๆเนี่ยมันเฮ้ยแมวมันจะอะไรเราหรือเปล่าหรือว่าสายตาเวลาที่ม่านตาแมวมันขยายเนี่ยบางคนรู้สึกน่ารักแต่บางคนรู้สึกกลัว ครับก็แล้วแต่บางคนว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับเพราะคนเราเนี่ยจริงๆมีการตอบสนองที่ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็มีพฤติกรรมอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายคนที่เลี้ยงแมวจะเจอ แมวมันเอาของมาให้ฮะ เดี๋ยวไปเอามาละแมงสาบจิ้งจกแมงมุมหนักหน่อยก็คงเป็นหนูหรือนกอะไรอย่างเงี้ย มันจับมาสักที่หนึ่ง จริงๆเนี่ยมันหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมันคงชอบเรามั้งมันก็เลยไปจับไอ้ของพวกนั้นมาให้นะครับเอามาให้เราเพื่อเป็นรางวัลเพื่อบำรุงให้เรารู้สึกดี แต่ผมมาคิดอีกแง่หนึ่งนะ มันกำลังบอกเราหรือเปล่าว่าเราเนี่ยเป็น นักล่าที่อาจจะไม่ได้เรื่องเลยมันเลยต้องล่ามาเป็นตัวอย่างนะครับ ล่ามาเป็นตัวอย่างให้เราดูไม่พอล่ามาขิงเราด้วยว่าเฮ้ย มันต้องล่ากันแบบนี้มันต้องเก่งขนาดนี้นี่แกทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่เราอาจจะคิดว่าเป็นรางวัลก็ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมคิดแทนแมวคิดเล่นๆนะครับเพื่อความสนุกสนานนะ นอกเหนือจากนี้นะครับแมวในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เป็นนักล่าแล้วก็รักสันโดษ ทุกคนก็คงรู้แมวมันก็คือ เสืออย่างหนึ่งนั่นแหละมันล่ามันไปอยู่ของมันคนเดียวตัวเดียวเนี่ยแล้วก็เป็นแบบนั้นนะครับ แล้ว วันหนึ่งมันมาอยู่กับคนได้ นะครับมันอยู่เป็นมันมาอยู่กับเรา เราก็จะมีความรู้สึกเฮ้ย เราเนี่ยได้รับเกียรติเลยนะเนี่ยจากสิ่งมีชีวิตที่มันเป็นนักล่ามันอยู่โดดเดี่ยวมันไม่สนใจใครแต่มันมาอยู่กับเราว่ะ เราก็เลยยิ่งรู้สึกรักมันเข้าไปใหญ่เลยนะเนี่ยพวกนี้คือเหตุผลต่างๆที่ ทำให้เรารู้สึกว่า รักมันมากๆนะครับ แล้วการที่บางคนเนี่ยเลี้ยงแมว ไปเรื่อยๆเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีคำว่า baby scheme นะครับหรือ baby schema พวกเนี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นพ่อแม่ ได้ดูแลได้เลี้ยงดูชีวิตบางคนเนี่ยก็มีความหมายขึ้นมาได้เพราะแมวบางคนเนี่ย ถึงขั้นที่ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้า มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้แมวมาแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาหลายๆอย่างดีขึ้นนะครับทำให้ชีวิตดูมีความหมาย อย่างเงี้ยนะครับก็มีคนแบบนั้นเหมือนกัน ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกครับมีคนรักแมวเป็นทาสแมวชอบแมวมากๆก็มีคนด้านตรงข้ามคือไม่ชอบแมวเลย นะครับด้วยพฤติกรรมหลายอย่าง บางคนเนี่ยเขาก็จะเห็นแมวว่าแทนที่จะน่ารักเมียวๆอันนั้นน่ะ เฮ้ยมันเสแสร้งหรือเปล่ามันดูน่ารำคาญทำตัวเสแสร้งแกล้งทำเขาก็จะไม่ชอบละ บางคนเนี่ย เห็นว่าแมวเนี่ยนะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ไม่มายิงไม่ชอบแบบเนี้ยนะครับ ไม่ชอบแบบอะไรวะเดี๋ยวจะเอาอะไรก็มาประจบประแจงอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบแมวไม่ชอบพฤติกรรมนี้ชอบหมามากกว่า ก็มีส่วนบางคนก็แพ้น้ำลายแมวนะครับคืออยู่ด้วยแล้วมันคัน มันจามมันหายใจไม่ออกหอบหืดกำเริบพวกนี้ก็จะไม่ชอบแมว หรือบางคนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีก็คือตอนเด็กๆอาจจะเข้าไปตอนแมวมันหงุดหงิดเลยโดนตบเข้าโดนข่วนโดนกัดโดนอะไรสักอย่างก็ฝังใจกลัวนะครับว่าต่อไปถ้าฉันเจอแมวฉันก็ไม่ชอบละกลัวละนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่เราเจอแล้วเราทำให้เราไม่ชอบ อ้อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการแพ้น้ำลายแมว ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า คนที่แพ้เนี่ยคือถึงแม้ว่าคุณจะเอาแมวออกไปจากบ้านแล้วนะ ไอสิ่งที่มันเป็นตัวภูมิแพ้ของแมวเนี่ยมันเหนียวมากแล้วมันติดทนมันจะอยู่ในบ้านเรานี่แหละ6 เดือน ดังนั้น บางคนที่บอกว่าเนี่ยเราแพ้แมวแต่เอาแมวออกไปแล้วเนี่ยไม่เห็นมันหายเลย ทำไมมันยังคงเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เหตุผลเพราะอย่างนี้แหละครับไอ้ตัวที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ของแมวมันเกาะอยู่ในบ้านเรานี่แหละ ยาว6 เดือนเลยถ้าเราจะเอามันออกไปได้ก็ต้องมีการทำความสะอาดแบบยกใหญ่ใช้ความร้อนแบบทำทั้งบ้านอ่ะ มันถึงจะหายไปนะครับถ้ามีพรมก็ต้องเอาพรมอันนั้นไปจัดการด้วยความร้อนแกะมันออกหมดล้างซักใหม่หมดเลยไม่งั้นไม่หาย ถ้าใครที่หนักกว่านั้นอีกก็คือเอามาเลี้ยงในห้องที่มันมีพวกผ้าพวกขนพวกอะไรเยอะๆมันก็ติดอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วล้างไม่ได้ง่ายๆด้วยนะฮะ นั่นแหละครับคือเหตุผลเพราะว่าผมเคยมีคนไข้ หลายคนเลยทีเดียวที่ผมบอกว่าเฮ้ยคุณน่าจะแพ้แมวนะเขาบอกไม่ใช่หรอก ไม่ใช่งั้นเอางี้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะ ตอนแรกก็คิดว่าแพ้แมวแต่เอาแมวไปให้คนอื่นเลี้ยงให้ญาติเขาเลี้ยงแต่เขาก็ยังมีอาการเหมือนเดิมเลยไม่ได้เจอแมวแล้วก็เป็นเหมือนเดิมเลยเป็นมาตั้งเนี่ยหลายเดือนเขาก็เลยเอาแมวกลับมาเลี้ยงใหม่ นี่แหละครับเหตุผล นะครับจะได้เข้าใจว่าตกลงแพ้แมวเนี่ยคือเป็นอย่างนี้แล้วแพ้แมวจริงๆต้องบอกว่า ไม่มีทางรักษาให้หายขาดไม่มีทางทำให้มันดีแบบหาย 100% นะครับ แปลว่าถ้าเราเป็นทาสแมวเรารักแมวแล้วเราแพ้แมว ก็จะต้องมีการรักษาแต่บอกเลยครับมันไม่หายขาด นะฮะ แล้วแมวยังมีสิ่งที่เราถ้าเป็นทาสแมวต้องระมัดระวังบางอย่างนะครับคือแมวเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่ด้วย ดังนั้นเราจะต้องพาแมวไปหาสัตวแพทย์เพื่อจัดการกับเชื้อโรคพวกนี้อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ฉะนั้นบางคนอาจจะติดมาหรือใครที่ไปเลี้ยงแมวจรจัดอยู่เรื่อยๆมันก็มาเล่นกับเรานะเราไปเลี้ยงมันนะต้องระวังดีๆเพราะว่า ข้อแรกเนี่ย มันจะมีโรคแมวข่วน cat scratch disease นะครับซึ่งในนั้นมันมีแบคทีเรียตัวหนึ่งชื่อว่า Bartonella henselae ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันมาจากหมัดแมวนะครับ หรือมันถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วแมวมันดันข่วนมันกัดเราเข้าไปมีโอกาสเกิดและไอ้ cat scratch disease เนี่ยนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปแข็งแรงเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นมันจะมีแบบมีไข้ต่อมน้ำเหลืองโต ผื่นคันๆนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็หายของมันเองไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณโชคร้าย คุณเป็นคนที่มี ปัญหาภูมิต้านทานบกพร่องเช่นกินยากดภูมิต้านทานเป็นผู้ปลูกถ่ายอวัยวะมีโรคภูมิต้านทานต่อต้านตัวเอง เป็นโรค HIV ที่ยังไม่ได้รักษาให้ดี พวกนี้ คุณจะเกิดโรคพิเศษอย่างหนึ่ง นะครับ ชื่อว่า Bacillary angiomatosis นะครับมันจะเป็นเนื้องอกของหลอดเลือดเนื้อมันจะเป็นตุ่มแดงๆนูนๆใหญ่ประมาณเท่านี้เหมือนเม็ดถั่วเขียวแต่มันเป็นสีแดงขึ้นตามตัวเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ขึ้นแค่ตัวครับอวัยวะภายในนะครับก็โดนไปด้วยโดนตับโดนม้ามนะครับถ้าเป็นขึ้นในตับเนี่ยภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า peliosis hepatis นะครับและพวกนี้ ต้องรักษาโน่น3เดือน6เดือนกินยาไปยาวๆเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนแรกกินยาปุ๊บภายในเวลาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไอ้ตุ่มแดงๆพวกนี้มันจะเริ่มดีขึ้นเริ่มหายแต่ว่าเชื้อมันไม่หายไปไหนครับต้องกินไปอีกยาวดังนั้นก็ระมัดระวังกันละกันนะครับนี่เชื้อโรคตัวแรกเชื้อโรคตัวที่2มันอยู่ในพวกปากแมว นะฮะ Pasteurella multocida Pasteurella multocida พวกนี้ก็ติดเชื้อเข้าไปในร่างกายเราได้มีอีกหลายอย่าง Capnocytophaga ตัวนี้ในคนไหนที่มีปัญหาม้ามไม่ทำงานเช่น โดนตัดม้ามเพราะอุบัติเหตุไปแล้วหรือมีโรคภูมิต้านทานต่อต้านเกล็ดเลือดจนต้องตัดม้ามหรือบางคนเป็นโรคทาลัสซีเมีย โรคเลือดต่างๆที่มันแบบมีการแตกตัวของเม็ดเลือดแดงแล้วไปอุดตันตามม้ามแล้วม้ามมันเสียหรืออะไรพวกนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นรุนแรงได้นะครับ แถมมันยังมีปรสิตอย่างหนึ่งที่มันอยู่ใน ขี้แมวนะครับ ชื่อว่า Toxoplasma gondii ตัวนี้นี่แหละ คือถ้าใครเลี้ยงแมวไว้จะต้องเอาทรายแมวเนี่ยเปลี่ยนรายวันเลย เพราะว่าเชื้อโรคตัวนี้มันชอบไปอยู่ในแมวมาก มันจะไปอยู่ในกระเพาะแมวแล้วมันก็จะขี้ออกมา อยู่ข้างนอกได้ประมาณ พอผ่านไปสัก 1-5 วันเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะฟุ้งกระจายแล้วเราดมเข้าไปก็จะติดเชื้อได้ โดยเฉพาะคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องและคนท้อง ส่วนคนปกติเนี่ยถ้าติดเข้าไปไม่มีปัญหาอะไร มันจะมีเดี๋ยวมีไข้ต่อมน้ำเหลืองโต แล้วก็มีผื่นเล็กๆน้อยๆแล้วมันประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวมันก็หายไปเอง แต่ถ้าเกิดคนไหนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องหรือท้องนะครับ ท้องเนี่ยอาจจะทำให้แท้งได้เลยนะ แท้งได้ หรือถ้าเกิดว่าคนไหนภูมิต้านทานอ่อนแอมากๆมันขึ้นสมองเลย นี่แหละก็ต้องระมัดระวัง ผมจะแนะนำคนไข้ของผมที่เป็นคนปลูกถ่ายปอดอะ เสมอเลยว่าห้ามยุ่งกับกระบะทรายแมวให้คนอื่นเขาไปจัดการคุณนะอยู่ไกลๆเลยเพราะพวกนี้มันฟุ้งขึ้นมาแล้วหายใจเข้าไปก็เสร็จแน่ และถ้าให้ดีคือต้องเปลี่ยนกระบะทรายทุกวัน ตัดการขี้มันทุกวันอ่ะ อย่าให้มันหมักหมมไว้ตรงนั้นนะครับ แถมมันยังมี เชื้อโรคอย่างอื่นอีกมีพยาธิอีกพยาธิแมวนะครับ Toxocara cati นะครับ Toxocara cati เนี่ยมันก็จะ อยู่ในแมวเนี่ย มันสามารถไชเข้าไว้ในอวัยวะภายในเราได้นะ เข้าไปในอวัยวะภายในเข้าไปในตาแล้วด้วย นะครับเราเรียกภาวะนี้ว่า visceral larva migrans นะครับพวกนี้รักษาได้เหมือนกันนะแต่ก็อย่าเป็นดีกว่า หรือมันจะมีไอตัว พยาธิปากขอของแมว นะครับซึ่งมันเข้ามาแล้วมันจะไชเท้าเป็นแบบรอยพยาธิเดินอ่ะคันมากเลยพวกนี้แล้วก็อย่าเป็นละกันพวกนี้คือสิ่งที่คนรักแมวควรจะต้องรู้ไว้ว่ามันมีเชื้อโรคที่มันมาจากแมวเหมือนกันนะครับถ้าเราดูแลแมวดีๆเราก็ต้องเอามันไปเจอสัตวแพทย์ให้ยาตามที่ควรจะให้นะครับแล้วถ้ามันออกไปข้างนอกก็แน่นอนว่าไปงับอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังว่าเวลามันมางับเราเนี่ยหรือแมวจรจัดอาจจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าก็ได้นะครับก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับตั้งแต่ว่าทำไมแมวถึงน่ารักและจริงๆสัตว์มีชีวิตสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่คล้ายแมวแล้วเหมือนเด็กเนี่ยบางคนก็จะชอบมากแต่บางคนก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับมันก็มีเหตุผลของมันเองเหมือนกันนะ วันนี้ก็เลยมาเฉลยว่าทำไมคนเราบางคนถึงเป็นทาสแมวแล้วทำไมถึงติดได้ขนาดนั้นนี่มันเป็นเพราะว่า วงจรการให้รางวัลของแมวมันเป็นแบบสุ่มนั่นเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีเกียรติได้แมวมาที่เป็นแมวรักสันโดษนะมันมาชอบเรามันมาอยู่กับเรานะครับแถมลักษณะมันเหมือนเด็กหน้าทะนุถนอมนั่นแหละครับเป็นแบบนั้นเลย โอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็เขียนมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ